เอ้า
อ่ะผมให้โบนัสคุณไปครับ
โอ้ไอ้กู
เอาโคมไฟมาแล้วกัน เพื่อความประหยัดอ่านะฮะ เอ้ย กดผิด no โอเคนะฮะ It will test you if it put it to the Welcome to level five Show of the who you love that What the fuck เฮ้ย กูว่ามันต้องเป็นกับดัก
เอ้ย
นะฮะ มึงลองเหยียบสักอันดินะเอ้ย อ้าว กูเหยียบไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
โง่อะไรสาระ
นะเดินไปกดสวิตช์เลย อุ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไอ้ตัด ไอ้ตัดห้องอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยดิว
เกิดอะไรขึ้น
สบายเลยนะมึง กูโดนอยู่คนเดียว มึงเห็นไหมเนี่ย กูยืนอยู่เฉยๆแล้วมึงทำให้กูซวยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรกูมีทางลับ โชคดีเนี่ย โอ้ what the fuck อ้าว
ไปไม่ได้ก็ต้องไปทางมึง
ไอ้เฮียแล้วบันไดก็ไม่ครบนะมึงไอ้เหี้ย
เอ้ยมันต้องขึ้น
คนตีนนะมึงดูคนสร้างดิสัตว์ บันไดแม่งขาดไปช่องหนึ่งกูจะปีนขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เอ้ยมึงเปิดประตูไปช่วยกูดิ
เปิดประตูเหี้ยมันต้องเปิดในฝั่งมึง
อ้าวชิบหายแล้วบันไดก็ขึ้นไม่ได้หรือว่าจะมีบันไดให้เราต่อ เราเก็บของมาเปล่าวะ
เอ้ยนี่นี่เก็บของ
แล้วนี่อะไรบั๊กมันเนี่ย โอ้โห
เออขาวๆนี่เหี้ย
กูขึ้นไม่ได้เนี่ยมึงดูดิสัตว์กูต้องเสกบันไดมาแล้วเพื่อความอ่าอนามัยนะ
เกรียน
เพื่อความเกรียนนะหกสิบสี่อันเลย ไอสัตว์ต่อไม่ได้อีกแม่ย้อยเอ้ยเป็นไรวะ เฮ้ย สงสัยน้องครูก็เพลิงถึงเออคบเพลิงมันติดอ้าวมันบั๊กคบเพลิงเหรอเนี่ย
มันก็ทำ
อ้าวกูรอดแล้วไอ้เหี้ยนิว bye bye
เปิดประตู
เปิด เปิดได้เฮียอะไรสวิตช์
ไปอยู่ได้ไง อ้าวแล้วทวิตอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันดิ
เราต้องลงไปข้างล่าง
เฮ้ยเอื้อ เลื่อนรถ
ไอ้ยขอหมูด้วย
จัดไปเอาโยนลงไป เอามึงได้รับไหมนะ
ไม่ได้รับอะ
อ่ะเดี๋ยวกูเสกให้เอาสดๆเลย เนื้อหมูไป เอาไอ้กูมา
อ้าวไม่เก็บวะ พอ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 เยอะเกินละ
Red from left to right เขาบอกให้อ่านจากซ้ายไปขวานะฮะ
หมูแผ่นเนี่ย
ลองดูดิ Speaker Caker you hear a husky voice I'm sick for here เนี่ย Eating away is me inside I sick of people who don't uh blessing stranger I want to play a game เฮ้ย นี่ไงข้าวโพดของซาวอ่ะ I want to play a game bitches
เอ้ย
เฮ้ย อ่านต่อดิ You look around มึงจะบังทำไมเนี่ย The room you guys the only way to do figure out the code welcome to level six เขาบอกให้ดูเป็นรหัสอะมันต้องจะเป็นรหัส เมื่อเปิดประตูอ่ะมันต้องแก้ไขรหัส อ่ารออันนี้ก่อนนะฮะ ตามเรียงเลยซ้ายไปขวานะฮะ เป็นไงครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ทำเลย เฮ้ยเสียงแมงมุม
คนแดกมาม่าสัตว์กูบอกแล้ว
โอ้ยเปิดให้หมดเลยดิ
ลองอ่านนี่มันจะเป็นคำมันต้องเป็นคำใบ้แน่เลย
เอาลงให้หมดแล้วเนี่ย อะไร
Look around the room กูก็ look around แล้วเนี่ย โคมไฟหรือเปล่าวะ
You are
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
look around the room อ๋อจะใช้โคมไฟ
เชียนี่มั่วไอ้สัสดูห้องมืดแล้วห่า
เอออย่างเงี้ยแหละ
แล้วกูจะกดรหัสยังไงวะเนี่ย
กูรู้แล้วนี่ไงเออ
ยังไงอะ
เอ้ยผิดอันเอาลงอันนี้ขึ้น เปิดแล้วเห็นไหมประตูอะแล้วเมื่อไหร่ล่ะกูพูดผิด
เปิดของมึงเหรอเนี่ย
เปิดแล้วเห็นไหมประตูอะ
รหัสยังไงวะรหัส
รอเล่น กูรอ เฮ้ยเสร็จซอมบี้มา
ลองนี้ไปก่อนดิสลับกันดิ
จากข้างล่างเนี้ย
ก็ไม่ได้นะอันนี้ลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลง
เฮ้ย
กูจะรู้รหัสจากไหนก็มึงไปเล่นถอดโคมไฟซะหมดเลยอะ เฮ้ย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 ตก รู้รหัสยังครับคุณนิวครับ
เอออันนี้ขึ้นอ้าวมันไม่ขึ้นวะ นี่ลงลง
เฮ้ยเปิดแล้วเฮ้ย
อ้าว
ทำได้ไงอะ
เป็นไง เป็นไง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 
โอ้ขั้นเทพจัด สุดยอดเลยคุณนิวผมต้องเอาเอาให้คุณไปเลยร้อยกะโหลกนะฮะ I am the man they call Jigsaw. What the fuck อ่า เชิญก่อนเลยครับ
อีหยัง
นะฮะถ้าเกิดคุณตกลงไปสภาพคุณ ร้อนแรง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  ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย อ้าวมันไม่ตายวะยืนมองกูแล้วแหละ เฮ้ย
เนื้อหมูเนื้อหมู
หมดยังหมดยัง
เนื้อหมู หมดแล้วอู้ชาบูเอากูขึ้นไป
ปล่อยกูหาแม่งเลยตัด
เอากูขึ้นไป
ตายยัง ไอ้เหี้ยคุณต้องขอโทษคุณด้วยนะผมเรียกคุณมาเองนะ ทำไมมันยากอย่างวะแซ่ แล้วไปยังไงเนี่ย They would do not pass shit.
Welcome to level เจ็ด
Life do not deserve it. เสียง อะไรอะ
Then do you not apple side
แล้วจะโดดไปยังไงวะมึงดูดิ
ซอมบี้อ่ะ มึงไปก่อนเลยอ่ะมึงไปมั่งอ่ะ
ได้ครับ วันเดือนปีเอ้ยอุ้ยอู้ชาวล็อก
เป็นไงแม่กูต่อยมึงนะเนี่ย
เอารอ
ถ้ากูเออไม่งั้นมึงไม่พุ่งไปช่องสองขนาดนั้นหรอกอะไรพุ่งไกลขนาดนั้นนะ
อุ้ยบรรลุบรรลุบรรลุแล้วมาเลยครับคุณนี่ครับผมรอคุณอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน เอา <laughs> แล้ว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องช่วยอ้าอย่าต่อยกู เฮ้ยเดี๋ยวประตูปิดเชี่ยอ้าวตายแล้วเหรอไม่เป็นไรผม teleport คุณมาได้ครับ เมื่อกี้แม่งทำเปิดประตูตะเทพเลยไอ้เหี้ยทีนี้แม่งมาไม่ได้โอ้โหกระจอก อ่ะเดินมาครับ อ่านะฮะ What the Welcome to Level eight ครับคงจะให้เราสไลด์น้ำไปนะฮะ What they keep you alive for this time It will เอาเอายังอ่านไม่จบเลย It will be your dead ไปไม่ต้องแล้วไป ไปก่อนไปก่อนไปด้วยแต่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 อะไรเนี่ย
ตาย
อ้าวไปไปไม่ได้อ่ะอ่านดิอ่านดิข้างหน้ามึงอ่ะอ่านว่าอะไรวะ เขาบอกว่าจะตายหรืออยู่
ไหน
ตรงนี้คุณเลือก ซ้ายตายขวาอยู่เชื่อกูป่ะ
ขวาตายซ้ายสลบงั้นกูไปซ้ายซ้ายสลบอย่างเดียว
เออ งั้นกูไปขวา <laughs> no เออกูตายเหรอเนี่ยเอ้ยยังไม่ตายเว้ยกูกำลังหาทางออกอยู่ไม่
จัดไป ดับน้ำ นี่กูเจอแล้วเจอทางออกแล้วโย
อ้าวแล้วกูก็ตายอะดิไม่ live or die เฮ้ยกูเจอทางออกแล้วว้าวอ้าวมันทางขึ้นหรือทางออกวะเนี่ยไอสัตว์เขา
ทาง กูขึ้นบันไดมาเนี่ย
ใครทักสกายมาวะไอ้เฮ้ยเอ้ยกูเตะหน้าเลยสัตว์
มึงมาได้ยังเนี่ยกูถึงห้องแล้วเนี่ย
อะไรนะ
โอ้ย there
โอ้ โหกูเซอร์ไพรส์หนักกว่ามึงนะเนี่ยเซอร์ไพรส์
will be the
hey what's up guys yeah
อะไรวะเจอตัวอะไรวะ
แมงมุม สามตัว Hey what's up guys Yo
บอกแล้วขวาตายสลบไปเนี่ย
suck my falcon punch bitches oh oh no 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 สู้กูกูจะตายแล้ว กูจะเสื้อจนเออกูสู้จนหยดเลือดหยดสุดท้ายแล้วเนี่ย no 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 Falcon Punch เชี่ยโอ้โหสองหยดสุดท้ายไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกู teleport ไปหามึงโอเคป่ะ โอ้โหแม่งรู้ป่ะแม่งเซอร์ไพรส์จัดขึ้นมาเจอแมงมุมสองตัวเลยอะ เออเซอร์ไพรส์แดกแดกหมูก่อนเพื่อเพิ่มพลัง มองมองนะ ไปทางไหนอะ Well, don't try compete this อะไร this what a trail of Soundcraft วิวัด ไอ้สัตว์นี่ไปทำลายป้ายทำไมแล้วจะเอ้า เอ้า Soundcraft winning made by a chicken with hell as a train for what the จบแล้วเรามึงเคลียร์แล้วเหรอเหี้ยนิว อ้าวแล้วมึงแล้วมึงเข้ามาได้ไงอะ
ยัง
ฮะ
กูอ้าวกูเปิดประตูเข้ามาไง
อ้าวแล้วมึงออกไปได้ไหม อ๋อมันคงบอกว่า
ไม่ได้
รู้สึกว่ามันจะเขาบอกว่าเราผ่านแล้วหรอมั้ง อะไรมันจะผ่านง่ายขนาดนั้นวะไอ้สัตว์ ฮะ
เล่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 
ทำไรอะ Try version
อ่านดิอ่านไป
oneจุด zero zero พี่เอามาเย้ฮุย อ้าว กวนตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเรามาขุดเขาให้ขุดข้างบนขึ้นไป
จบแล้วล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราลองขุดไปก่อน
ยัง
เมื่อกี้มันเข้ามาจากตรงนี้ป่ะ ตรงไหน
เขาจะฝั่งเนี้ยเออฝั่งเนี้ย
ก็คงจบไปแล้วไม่ป้ายบอกอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
I am watching every move.
นี่อะไรเนี่ยเนี่ย
Oh yeah, that will be blood. เข้าจากประตูนี้ฮะ เอาก็จบแล้วโอเคเลิก
เออ ก็ลงน้ำ
เฮ้ยเออแมปนี้ใช้ได้มันหนุกดีว่ะ ชอบชอบชอบ จบแล้วจบแล้วมันมันบอกป้ายบอกแล้วว่าจบแล้ว
จะจบ
เอาลงก่อน